กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ตั้งอยู่ที่ชั้น 2 อาคาร 5 โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เพียรกระทำความดี มีความตระหนัก อนุรักษ์ความเป็นไทย และก้าวไกลทันเทคโนโลยี เป้าประสงค์ 1. ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษา เทคโนโลยี และความเป็นไทย 2. ผู้เรียนนำความรู้ ความสามารถทางภาษา พัฒนาศักยภาพของตนเอง และสามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บุคลากรมีจำนวนทั้งหมด 30 คน โดยมีนางสุวพัฒน์ โพคำ เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โครงการ กิจกรรม และผลงานดีเด่น ประจำปี 2562 ถึง 2563 โครงการห้องเรียนหลักสูตรพิเศษภาษาอังกฤษ General English Program หรือ GEP ได้เปิดจัดการเรียนการสอนรุ่นแรก ปีการศึกษา 2562 โดยสอบคัดเลือกและรับนักเรียนจำนวน 30 คน ปัจจุบันมีนักเรียน 58 คน โดยเน้นการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของผู้เรียน เพื่อให้สามารถสื่อสารได้จริง และมีความพร้อมในการเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และเหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนในโรงเรียน โดยใช้โครงสร้างแผนการเรียนศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษ และหลักสูตรจากสถาบันอังกฤษเคมบริดจ์ โดยเน้นทักษะการสื่อสาร รายวิชาภาษาอังกฤษในห้องเรียน 100% นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว นักเรียนจะได้รับประสบการณ์การเรียนรู้จากกิจกรรมเสริมประสบการณ์นอกห้องเรียน จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเปิดโลกทัศน์ทางการศึกษา เพื่อให้มีความก้าวหน้าด้านการเรียนรู้จากพื้นฐานเดิม ทั้งในด้านความรู้ รวมถึงทักษะต่างๆ โดยมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ได้จัดให้นักเรียนดังนี้ ค่ายภาษาอังกฤษ English Camp โดยการจัดค่ายแบบเข้มข้น ICT for Sustainable บุรีรัมย์ ในระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม 2562 ณ Golden Gold Resort เขาใหญ่ โดยได้รับความร่วมมือและวิทยากร จากสาขาการสอนภาษาอังกฤษ คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การศึกษาดูงานและทัศนศึกษา Field Trip เข้าร่วมกิจกรรมเปิดบ้าน Open House ณ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เพื่อศึกษาหลักสูตร และสาขาที่นักเรียนสนใจในการเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ศึกษาดูงานที่ Cresco Hotel ในหัวข้อ English for Tourism โดยได้รับการบันทึกเทปโทรทัศน์ในรายการพุธเช้าข่าวสพฐ โดยเน้นในการจัดกิจกรรมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว และเรียนรู้การจัดการในโรงแรม รวมทั้งมารยาทในการร่วมโต๊ะรับประทานอาหารแบบวัฒนธรรมตะวันตก เป็นต้น ศึกษาดูงานที่สนามช้างอารีนาแบบ Exclusive Tour การชม VR และสัมผัสบรรยากาศเสมือนจริงของนักกีฬา ทั้งการแข่งขัน การประชุมทีม และการได้แชมป์ ร่วมกิจกรรมเพื่อเพิ่มประสบการณ์ด้านภาษาในกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศได้แก่ กิจกรรมค่ายภาษานานาชาติ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมสัปดาห์ภาษาต่างประเทศ การเข้าร่วมทดสอบ AFS UCE และทดสอบวัดความรู้ภาษาอังกฤษกับบริษัทเสริมปัญญาเป็นต้น ด้านผลงานและกิจกรรมดีเด่นของนักเรียนห้องเรียน GEP มีดังต่อไปนี้ ผลงานดีเด่นระดับนานาชาติ นางสาวกรองการ กุดัน นายสุภกร ธนวัฒน์ไพศาลกุล ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการเยาวชน UFS เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมนานาชาติ หรือ AFS ณ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นระยะเวลา 1 ปี ผลงานดีเด่นระดับจังหวัด นายนิพัฒน์ ชาญศรี ได้คะแนนชนะเลิศระดับจังหวัด การสอบวัดความรู้ภาษาอังกฤษ โดยบริษัทเสริมปัญญา ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการจัดการเรียนการสอน นักเรียนผ่านการทดสอบระดับภาษาตามมาตรฐาน CEFR เพื่อใช้เป็นพื้นฐานในการเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และก้าวเข้าสู่โลกกว้างทางอาชีพ โดยเป็นมืออาชีพทางด้านภาษาได้อย่างหลากหลายในองค์กรของภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชนในอนาคต ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุข กิจกรรมทางด้านภาษาอังกฤษที่ภาคภูมิใจอื่น ๆ มีดังนี้ นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการเยาวชน AFS รางวัลเหรียญทอง งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับชาติ ได้รับการบันทึกเทปโทรทัศน์ในรายการสท360 องศา และรายการพุธเช้าข่าวสพฐ โดยเน้นในการจัดกิจกรรมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวในท้องถิ่น เผยแพร่ทางโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และหนังสือพิมพ์มติชน ผลงานและกิจกรรมที่ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนในภาษาที่สองมีดังนี้ กิจกรรมด้านภาษากัมพูชา กิจกรรมด้านภาษาญี่ปุ่น กิจกรรมด้านภาษาเกาหลี กิจกรรมด้านภาษาจีน เราจึงดำเนินการตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ การสอนภาษาอย่างเข้มข้น เพื่อพัฒนานักเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เพียรกระทำความดี มีความตระหนัก อนุรักษ์ความเป็นไทย และก้าวไกลทันเทคโนโลยี